Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah.
เพนิซิลเลียม เป็นราที่พบได้ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง มีชื่อเรียกกันว่า กรีนโมลด์และบลูโมลด์ ตามสีสปอร์ของรา ซึ่งเชื้อราชนิดนี้สามารถสร้างสารยับยั้งการเจริญเติบโตต่อแบคทีเรียชนิดแกรมบวกได้ ดังเช่นราเพนิซิลเลียมโนเตตัมที่มีผลต่อแบคทีเรียแกรมบวก อย่างสเตไฟโลคอคคัส ต่อมาจึงมีการนำราเพนิซิลเลียมมาสกัดเป็นยาเพนิซิลลิน ซึ่งถือเป็นยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลก ราเพนิซิลเลียมมีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ เป็นเชื้อราที่มีเส้นใย สร้างสปอร์โดยมีก้านโคติโอเฟอร์ที่ส่วนปลายจะสร้างลักษณะเป็นรูปร่างแบนๆ ความสำเร็จในการคิดค้นยาเพนิซิลลินนี้ทำให้วิธีการรักษาโรคติดเชื้อเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เนื่องจากประสิทธิภาพของยาเพนิซิลลินที่สามารถยับยั้งการสร้างผนังเซลล์ของแบคทีเรียได้นั่นเอง โดยทั่วไปแล้วผนังเซลล์แบคทีเรียที่ประกอบด้วยเปปติโดไกลแคนสานกันเป็นร่างแหและเชื่อมต่อกันด้วยโปรตีนที่เรียกว่า Penicillin Binding Protein หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พี บี พี โครงสร้างของเซลล์แบคทีเรียและโครงสร้างของเพนิซิลลินจะมี beta-lactam ring ซึ่ง beta-lactam ring นี้จะไปจับกับ penicillin binding protein หรือ พี บี พี ของแบคทีเรียทำให้ไม่เกิดการสร้างเปปติโดไกลแคนอันเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์แบคทีเรีย นี่คือโครงสร้างของอะม็อกซิซิลลิน กลุ่มยาปฏิชีวนะในกลุ่มเพนิซิลลิน ท้ายที่สุดเมื่อแบคทีเรียถูกยับยั้ง การสร้างผนังเซลล์ทำให้สภาพเซลล์ไม่สมบูรณ์ มันไม่สามารถทนทานต่อความกดดันภายในเซลล์ที่สูงกว่าสภาพภายนอกได้ เซลล์ของแบคทีเรียจึงแตกและตายไปในที่สุด
In one of the glass dishes where he cultured germs
ยี่สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
noticed one day,
นายแพทย์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ชาวอังกฤษ
some mold,
ได้บังเอิญพบกับเชื้อราชนิดหนึ่ง ที่ต่อมามันนำไปสู่การคิดค้นเพนิซิลลิน ยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลก
By the earlier work on
หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เฟลมิง ซึ่งเขารับใช้ชาติในกองทัพ และพบเห็นทหารเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อมากมาย ได้กลับทำงานเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยการแพทย์ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ระหว่างนั้นเขาได้ทดลองเกี่ยวกับแบคทีเรียสเตฟฟิโลคอคคัส ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคติดเชื้อ เขาได้เพาะเชื้อตัวนี้ขึ้นมาเพื่อนำมาทดลองกับสิ่งต่างๆ ที่อาจจะฆ่ามันได้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
The mold
ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผู้ช่วยของเขาลืมปิดฝาจานเพาะเชื้อ และได้เกิดเชื้อราสีเทาเขียว คล้ายราขนมปัง เขาได้ทดสอบมันอย่างละเอียด และพบว่าพวกมันกินเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ และชนิดอื่นๆอีกสี่ตัว เชื้อราชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มเพนิซิเลียม มีชื่อว่าเพนิซิเลียมโนตาทุม ต่อมาเขาได้นำเชื้อรามาสกัดเป็นยาชื่อว่าเพนิซิลิน และนำไปทดลองกับสัตว์ทดลอง ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดี แต่เขายังไม่กล้านำไปใช้กับคน เพราะยังไม่สามารถสกัดเพนิซิลินบริสุทธิ์ได้ ซึ่งในที่สุด ฮอวาร์ด ฟลอรี นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลีย และเอิร์นเชน ชาวเยอรมัน ก็มาช่วยทำให้เชื้อตัวนี้ถูกนำมาใช้ในฐานะของยารักษาโรค และพอถึงยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อุตสาหกรรมก็สามารถผลิตยาตัวนี้ออกมาในปริมาณมากๆได้ จากการค้นพบครั้งนี้ทำให้เฟลมิงได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลจากสถาบันและมหาวิทยาลัยต่างๆ กว่า สามสิบ แห่ง ทั้งในยุโรปและสหรัฐ ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้รับพระราชทานยศเป็นอัศวิน และในปีต่อมาเฟลมิงก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ ร่วมกับฟลอรีและเชน เพนิซิลินเป็นยาที่มีประโยชน์มาก เพราะสามารถรักษาโรคติดเชื้อต่างๆ ได้มากกว่า แปดสิบ โรค เช่นแอนแทรกซ์ คอตีบ ปอดอักเสบ บาดทะยัก และเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และนับจากนั้นเป็นต้นมา โฉมหน้าของการรักษาโรคติดเชื้อก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก จนในเบื้องต้น หลายคนต่างก็คิดว่า ต่อไปนี้มนุษย์คงจะพิชิตโรคติดเชื้อได้แล้ว แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป โรคติดเชื้อก็ยังคงอยู่ เพราะเชื้อที่เคยถูกทำลายด้วยยาเพนิซิลิน กลับดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆ การคิดค้นยาปฏิชีวนะตัวใหม่ๆ จึงยังคงต้องดำเนินต่อไป
จากผลงานการคิดค้นยาเพนิซิลลินนี้ ทำให้อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ได้รับพระราชทานยศเป็นท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง และได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แม้ปัจจุบันนี้เวลาจะล่วงเลยมามากกว่า แปดสิบสี่ ปีแล้ว แต่ผลงานของเขาก็ยังคงสร้างคุณประโยชน์ให้แก่คนรุ่นหลังมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ